วันนี้ยายจะพาทำห่อหมกหน่อไม้นะคะ ห่อหมกแบบอีสานนะคะ มีเครื่องปรุง อ่า ก็มีนี่มีวัตถุดิบก็คือหน่อไม้ หน่อไม้ที่เราต้มแล้วแล้วก็เคี่ยนแล้วนะคะ ก็ มีหมูสามหมูสามชั้นหั่น อ่า แล้วก็มีพริก พริกแกงพริกแกงตำก็มีตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ไอ้กระเทียมหอมแดงนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็น ข้าวเบือ น้ำยานาง น้ำปลาร้า น้ำปลาผงนัวค่ะ อ่ายายจัดการ
รวนหมูก่อนจ้าเดี๋ยวให้กระทะมันร้อนก่อน กระทะมันร้อนนิดนึง
น้ำมันเยอะไปนะ อืมพอ โอเค อ่ะเอาหมูใส่
อืมอ้าว เอาหมูลง หมูลงรวนหมูก่อนจ้า รวนหมูก่อนนะหมูสามชั้นที่หั่นไว้
ผัดหมูผัดหมูให้มันสุกก่อน
ผัดหมูรวนเขาเรียกรวนหมู
ภาษาอีสาน
เออภาษาอีสานล้วนล้วนให้มันกล้ามจากน้อยนะจ้า ล้วนหมูอ่าล้วนหมูให้มันออกมันน้อยนึง อ่า
ไฟแรง
ล้วนก่อนได้จ้าล้วนก่อน
ไฟแรงไปไม่ได้นะเอาไฟแรงก็ได้
อ่า
เดี๋ยวน้ำมัน
ล้วนก่อนจ้าล้วนก่อน ใจเย็นๆได้จ้าถ้าเฮ็ดอันนี้ต้องใจเย็นนะจ้าค่อยแซ่บเอาหมกหน่อไม้ หมกหน่อไม้ใส่หมู เอาพริกมาผัด ผัดพริกที่ตำไว้จ้า พริกพริกที่เราจะใส่กับหมกหน่อไม้เราก็ เอาลงแบ่งไว้หรือยัง
แบ่งแล้ว เอาอีกเอาอีก
เพราะอันนี้ทำเยอะ ห่อเยอะจ้ะ เออผัด
ประมาณสิบหมกใช่ไหม
อ่าประมาณเก้าหมกสิบหมก ได้ เอออันนี้เราก็รวนเจียวพริก
พริกให้มันหอม
หอมเริ่มหอมแล้วค่ะ เริ่มหอมแล้วนะคะ อ่าให้มันหอมไปอีกนิดนึง นี่ คน คนหมูสามชั้นที่เรารวนไว้ใส่กันนี่คลุกเคล้าใส่กัน
อันนี้เป็นวิธีหมกหน่อไม้นะคะหน่อไม้อีสานนะคะ
นี่หมกหน่อไม้ อร่อยจ้าสูตรนี้อร่อย เพื่อนๆไปทำดูก็ได้นะคะ เออพอรวนแล้วเราก็เอาผงชูรสใส่นิดนึง ผงนัวจ้ะผงนัว แค่นี้ก่อน ไม่ต้องใส่เยอะ น้ำปลานิดนึง
โอ้กลิ่นหอมออกมาเลยยาย
อืม โอ้ หอมตุ่นโอ้แล้วนะคะ นี่ผัดให้เข้ากันแค่ เป็นแบบนี้จ้ะรวนแล้วนะคะ
รวนแล้วเป็นแบบนี้ค่ะ
เออรวนแล้วทีนี้เราก็เอาเราก็เอาอ่า หน่อไม้เออหน่อไม้ที่เราต้มไว้แล้วก็ล้างอย่างดีจ้ะ
หน่อไม้หน่อไม้ลงไป
นี่เอาลงไป เอาลงไปใส่เลย นี่เอาลงไปใส่เราจะทำเยอะทำ ทำนี่คลุกใส่กันเลย น้ำยานาง
น้ำยานางค่ะน้ำยานาง
น้ำยานาง น้ำยานางใส่พอประมาณเนาะอย่าเพิ่งใส่เยอะ อย่าเพิ่งใส่เยอะ
ใส่น้ำยานางค่ะ
เออแล้วก็เอา
ตอนนี้ก็ฝนตกอยู่นะพี่น้อง
จ้ะแล้วก็มีข้าวเบือที่เราตำไว้เนาะนี่ข้าวเบือที่ตำไว้นะจ๊ะข้าวเบือนี่คือข้าวแซ่นะจ๊ะเนาะ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวที่เขาแซ่
ข้าวเหนียว
เขาแซ่ไว้เห็นมันอ่อนๆเพื่อเขาสินึ่งได้เนี่ยจ้ะเอาใส่ลงไป
แช่น้ำ ค่ะ
เอาใส่ลงไป แล้วก็เอาน้ำปลาร้าใส่ น้ำปลาร้าใส่หมกอีสานจ้ะหมกอีสาน อีสาน
เอาคลุกคลุกคลุกให้มันเข้ากัน
เข้ากัน
ให้มันได้ชิมได้รสชาติ เข้ากัน
อ่านี่ เออใส่
ใบนางรักค่ะ
ใบนางรัก
ใบนางรักลงไปอีกให้มันหอมหอม
ใส่ใบนางรักนะคลุกเคล้าใส่กัน ให้ทั่ว ให้ทั่วแล้วก็ชิม
ตอนนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะยาย
จ้าจ้าเสร็จแล้วค่ะ
เครื่องปรุงทุกอย่าง
เครื่องปรุงทุกอย่างเสร็จแล้วค่ะ
ตอนนี้รอจะไปห่อนะคะเดี๋ยวจะห่อให้ดู
พร้อมเออพร้อมพร้อมห่อนะคะพร้อมห่อ อยากชิมเอง
อ่ามาชิมดูก่อนนะคะ เดี๋ยว ทุกคนตอนนี้ชิมนะคะ อ่าชิม เอ้ยอร่อยแล้วอร่อยแล้วเดี๋ยวเอาไปห่อ
อร่อยจ้า